การลงทะเบียนเรียนเนี่ยใน campus ของผมเนี่ยเขาจะเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่า Skywalk สวัสดีครับผมเจตนิพัทธ์นะครับ เรียกเจตก็ได้ ก่อนที่จะดูคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยตรงนี้เลยนะครับ กดไว้เลยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเจตนิพัทธ์นะครับ ทุกคนจะสังเกตว่า background ของผมเนี่ยปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อย เล็กน้อยเหรอ โซนนี้ก็คือโซนที่ผมเอาไว้เก็บ collection movie tickets ของผมนั่นเองนะฮะก็คือผมจะเก็บตัวหนังทุกหนังที่ผมไปดูใน cinema ไม่ว่าจะเป็นหนังใหม่หนังเก่าอะไรที่เราเข้าไปดูเนี่ยผมก็จะเก็บ tickets มาแล้วก็เอามาสะสมไว้ตรงนี้ มันก็เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งของผมนะครับ เป็นจุดใหม่ที่เราแต่งไฟนิดนึงให้มันสวยงามนะครับ คือคลิปนี้เนี่ยจะมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยผมอายุ สิบเก้า เพิ่งผ่านมาเลยวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดผมนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมอายุ สิบเก้า แล้ว ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งจะปิดเทอมกันทุกคน อืมเราเรียนไปประมาณคร่าวๆ สองถึงสาม เดือนนะฮะ ไม่แน่ใจจำเวลาไม่ได้ <laughs> ตอนนี้มึนไปหมดเลย <laughs> ก็คืออยากจะมาเล่าประสบการณ์การเรียนเทอมแรกปีแรกของปีหนึ่งนะฮะ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ปีหนึ่ง muic หรือว่ามหิดลอินเตอร์คณะ Media and Communication หรือว่าสั้นๆ ไอ ซี เอ็ม ซี ครับผมนิเทศ <laughs> เกิดมาตั้งเยอะทำไมเราต้องพูดด้วยนะอะไรเงี้ยหัวโล่งมากเลยเพราะว่าไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ไม่มีงานไม่มีอะไรเหลือแล้วโปรเจกต์อะไรสอบหมดแล้วรอคะแนนอย่างเดียว ไม่รู้คะแนนจะเป็นยังไงนะครับรออัด vlog เหมือนกันว่าเออคะแนนตอนประกาศนี้เราได้เท่าไหร่ลุ้นว่าอยากได้คะแนนดีๆนะครับเกรดสามนี่ก็โอเคแล้ว จี พี เอ หลังจากที่ผมผ่านชีวิตมหาลัยมาเทอมหนึ่งนะครับก็อยากจะเล่าประสบการณ์การเรียนชีวิตนู่นนี่เล่าประสบการณ์ช่วงที่เรียนในช่วงนี้นะฮะจะบอกเลยว่า muic ตอนที่ผมไปเรียนเนี่ยเข้าไปใหม่เลยครับเขาจะไม่ให้ผมไปเรียนที่มอเลย อันนี้คือประเด็นที่ผมไม่ชอบ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเรียน face to face กับ teacher หรือว่าเจอเพื่อนนะฮะผมเนี่ยไม่ชอบการเรียนออนไลน์ learning หรือว่าผ่าน Zoom หรือผ่าน Google Classroom หรือว่าอะไรอย่างนั้นเลย เพราะว่าผมไม่อินฮะบอกอย่างว่าไม่ได้ความรู้ที่ผมต้องการหรือว่าเออ interaction กับครูหรือว่าได้ไปเจอเพื่อน experience มันต่างกันลิบลับเลยครับออนไลน์ก็มีข้อดีนะเอาจริง ถึงแม้ว่าเราจะได้เรียนออนไลน์ทั้งเทอมเนี่ยผมก็โอเค ไม่เป็นไรก็ไม่แย่เพราะว่าโควิด สิบเก้า เข้าใจแล้วเข้าใจเหตุผล หลังจากนี้เนี่ยตั้งแต่มกราครับผมเราก็จะได้ไปเรียนที่มอแล้วก็ดีใจ จะได้ถ่าย vlog อะไรแบบเออ one days in college life อะไรประมาณนั้นนะที่ผมอยากจะถ่ายมานานแล้วก็อยากจะถ่ายสักทีนะ <laughs> จะได้ถ่ายสักทีอยากถ่ายมานานแล้ว แล้วคืออยากจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสองถึงสามเดือนเนี่ยหนักเอาตายเลยนะผมยังตกใจเลยครับที่ผมเรียนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าชีวิตมหาลัยกับชีวิต high school เนี่ยมันต่างกันลิบลับตรงที่งานอะไรอย่างเงี้ยมหาลัยจะหนักกว่าครับและก็มีความเป็น professional มากกว่า แล้วก็ academic มากกว่า สมมุติครูสั่งงานให้เราทำงานพวกโปรเจกต์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องใช้ในการ research หาค้นคว้าข้อมูลเพื่อทำการ essay หรือทำชิ้นงาน work of art หรือว่า visual หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องหาข้อมูลดีๆนะฮะบอกเลยหาข้อมูลดีๆนี่คือข้อมูลที่เชื่อถือได้ และก็ไม่ใช่ข้อมูลที่มาจากเว็บอะไรก็ไม่รู้อย่างเช่นเว็บบล็อกเราต้องเอา references ที่เชื่อถือได้จริงๆอะไรอย่างนี้ ผมได้ทำเยอะมากในการทำ research ไม่ว่าจะเป็นคาบอังกฤษคาบนู่นคาบนี่ มันต้องใช้ในการ research เยอะมากเลยนะนี่คือประสบการณ์แรกที่เราเข้าไปเออว่ะไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะไปเขียนว่า in my opinion from my perspective หรือว่าอะไรประมาณนั้นเราใช้ opinion ตัวเองไม่ได้ ไม่ว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยเราต้องมี reference มา support ไอเดียของเรานะฮะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่มหาลัยเปลี่ยนแปลงผมเออแต่ก่อนผมไม่ได้เขียนแบบนี้ไม่ได้ค้นคว้ามาเพื่อจะเขียนโดยตรง แต่ว่าเราต้องทำเมื่อเราเรียนมหาลัยนะฮะเรื่องของครูหรือว่าเรื่องของเพื่อนเนี่ยจะบอกเลยว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมันตัดไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมแทบไม่รู้จักใครเลย รู้จักน้อยมาก ก็คือได้ new friends น้อยมากๆ เพื่อนใหม่เนี่ยนับได้ไม่ถึง สิบ คนเลยครับเพื่อนใหม่แบบเออรู้จักกันไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยน้อยมากๆ เออ ประสบการณ์ที่เราได้เรียนมาเทอมที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเองไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่เหมือนกับว่ามันยังไม่ใช่มหาลัยที่เราใฝ่ฝันหรือว่าชีวิตมหาลัยที่เราต้องการนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เราไปเรียนในมหาลัยจริง ๆ หรือว่า college จริงๆเนี่ยเราจะเจอกับประสบการณ์อะไรมั่งนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอ explore ต่อไปนะฮะเพื่อนใหม่จะเป็นยังไงแล้วก็ลุ้นเหมือนกันเออปัญหามันเยอะนะฮะส่วนใหญ่การทำข้อสอบของมหาลัยนะครับเป็นแบบ open book ก็คือเราเปิดคอนเทนต์หรือว่าเปิดโน้ตอะไรที่เราจดไว้ได้ระหว่างการสอบนะครับเพราะว่าข้อสอบเนี่ยมันกว้างมากแถมข้อสอบเนี่ยมันไม่ใช่รูปแบบ choice นะฮะแต่ข้อสอบเนี่ยมันเป็นรูปแบบ essay หรือว่าการเขียนซะส่วนใหญ่ keep in touch ไว้ตรงนี้เลยฮะใครที่อยากมาเรียนมหิดลอินเตอร์หรือว่า muic จะบอกว่าการเขียน essay เนี่ยเป็น point หนึ่งที่เราต้องเขียนเยอะมาก ดังนั้นครับทุกคนใครอยากมาก็แนะนำให้ up skills writing ของตัวเองให้ดีๆนะฮะเราว่าเรื่องของเพื่อนไปแล้วว่าเรื่องของครู online learning ไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับตัวผม อยากเล่าประสบการณ์ของการลงทะเบียนเรียนเหมือนกันนะการลงทะเบียนเรียนเนี่ยใน campus ของผมเนี่ยเขาจะเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่า Skywall นั่นอะไรอะ Star Wars นะฮะ Skywall Sky คือระบบของมหาลัยนั่นเองทำให้นักเรียนเนี่ย enroll เข้าไปในคลาสเรียนต่างๆ ได้ ดู schedule ได้นะฮะ เวลาเราต้องการลงคลาสอะไรเนี่ย เราก็ต้องลงผ่านระบบที่เรียกว่า Sky นะครับ แต่ว่าไม่ได้ออกแบบมาให้ทุกคนเข้าคลาสที่ทุกคนอยากเข้า มันต้องแย่งกันลง ถึงว่าเป็นเหตุผลที่มันต้องเรียกว่า Skywall ผมเนี่ยชนะ Skywall ได้ยังไงรู้ไหม ผมอยู่กับเน็ตความเร็วสูง ห้าร้อย เมกบ้านผมถือว่าเร็วนะ <laughs> ไม่รู้ใช้คอมเลยครับ ต่อสายแลนโอเค กูจะลงวิชานี้ กูจะลงวิชานี้ กูต้องลงวิชาอังกฤษให้ได้ กูต้องลงวิชาคอให้ได้ ลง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 ต้องไวครับ ใครไวก็ได้ก่อน ใครช้าก็อดนะฮะ แต่ผมมันมันไวเกินไปทุกคน ผมไว <laughs> เออ ก็ทันนะ ถือว่าเป็นสีสันของมหาลัยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการลงวิชาเนี่ยเราจะช้าไม่ได้ ถ้าเราอยากลงวิชาที่เราอยากลงหรือว่าอยากตั้ง schedule ที่เราอยากจะเรียนเนี่ย เราก็ต้องลงให้ทัน ลงทะเบียนเรียนให้ทัน ไวก่อนก็ได้ก่อน รุ่นพี่บอกมา ผมก็ฟังหูไว้หูแล้วก็ อืม เราเข้าใจนะฮะ อีกเรื่องนึงก็คือประสบการณ์การรับน้องมหาลัย เออ หลายๆคนอาจจะห่วงว่าเออมหิดลนี่มันรับน้องโหดไหมอะไรอย่างนี้ รับน้องเหรอ ก็มีแหละที่ผ่านมาของผมเนี่ยก็คือรับน้องแบบออนไลน์นะครับกลุ่มผมเนี่ยรับน้องแบบออนไลน์ทำกิจกรรมผ่านซูมอะไรอย่างนี้ มันก็จะมี after party ก็คือรุ่นพี่เนี่ยเขาเตรียมการกันเองครับผมรุ่นพี่กลุ่มเนี่ยน่ารักมากนะฮะก็รุ่นพี่คนไหนที่ดูคลิปผมอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับที่จัดงานนะขอบคุณครับทำ after party กันเอง ชวนน้องไป ปาร์ตี้ไปกินไปนู่นไปนี่นัดร้านอาหารเลย แล้วก็ทำกิจกรรมกัน ผมเนี่ยชอบมากเลยครับชอบประสบการณ์รับน้องแบบนี้มาก เพราะว่ามีการเต้นหรือว่ามีการทำ activity ต่างๆที่เหมือนกับการดูหนังเลยครับ หนังที่เราเคยดูซีรีส์อะไรที่เออมันมีการรับน้องแบบตีกลองร้องเพลงเต้นติ๊ดติ๊ดติ๊ดอะไรเงี้ยเออมันสนุกมากเว้ยไม่ได้รับน้องเนี่ยถือว่าพลาดถามว่ามีพี่วากไหมไม่ไม่มีระบบโซตัสครับผม no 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 เลยไม่มีเลยไม่มีเลย ผมไม่ไปนั่งให้พี่วากคือมันไม่มีพี่วากเลยเว้ยคือผมโอเคกับระบบตรงนี้มากต้องดูแลน้องเว้ยไม่ใช่น้องดูแลพี่โอ้พี่เขาดูแลผมอย่างดีมากเลยครับเออและมีรุ่นพี่คนหนึ่งครับผมเขาทำบราวนี่ขายใครอยากได้บราวนี่ในมหิดลนะครับก็ไปกด follow ไอ จี นี้ได้แล้วก็ไปซื้อกันได้นะครับผมบอกเลยว่าบราวนี่ตรงนี้เนี่ยอร่อยมากเอามาให้ลองชิมกันผมเลยว่าผม hard sell จริงๆ Heart in Paradise นะฮะ พี่พราวกูดีใจแล้ว <laughs> ประสบการณ์ก็คือยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะ ยังชอบครึ่งกับไม่ชอบครึ่ง ตอนไปเรียนมหิดลจริงๆ ผมคิดว่ามันก็คงจะ better เพราะว่าผมมาได้ไปเรียนที่มอเต็มตัวแล้ว และตอนนี้เนี่ยต้องรอลุ้นเกรดอยู่วันที่ แปด ธันวาคมลุ้นเกรด แล้วก็ประมาณวันที่ สิบสี่ เข้าสู่ช่วง Sky Wars นะฮะ ก็คือผมต้องไปนั่งแข่งคลาสแล้วก็ schedule ที่ตัวเองต้องการ เดี๋ยวจะมาอัดคลิปไว้ด้วยว่าตอนที่เราทำ Sky Wars เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันเขาดาวนะ มันมีเขาดาวมันมีแย่งนะ ใช้ไม่ได้นะ และคือผมต้องทำประมาณแผนหนึ่งแผนสองแผนสามทำว่าเออถ้าเราไม่ได้คลาสนี้เราจะไปคลาสไหนต่อ ถ้าเราไม่ได้ครูคนนี้เนี่ยเราต้องไปไหนต่อ ถ้าเราไม่ได้คลาสที่เราอยากได้เนี่ยเราต้องไปลงคลาสอะไร เออ มัน no idea ไปหมดเลยตอนนี้เนี่ยผมดีใจมากที่ได้กลับไปมอได้ใส่ชุดนักศึกษาแล้วก็เตรียมตัวที่จะกลับไปเจอเพื่อน คร่าวๆคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งคำถามไปได้ เดี๋ยวผมก็จะมาตอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ก็อย่าลืมแจ้งเตือนไว้ด้วยตรงนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย